มาครับผมพบกันเช่นเคยนะครับกับ The มา วันนี้เราก็จะมาทำที่ตกลงกันไว้ครับผม เราจะมาทำของทองนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาทำเขานะ โอเค ผมก็ได้เตรียมพร้อมอะไรไว้เสร็จสรรพไว้หมดแล้วแหละ เออ เออเหลืออะไรบ้างเนี่ย อ่าเดี๋ยวร้านสตีลมีอะไรบ้าง เอ่อ แป้ง เดี๋ยวให้ผมดูดูไอ้นี่ก่อนนะ อ่าวัสดุผมมีของแดงนะครับ หนึ่งพันชิ้น โอเค ครบแล้ว หนึ่งพันชิ้น โอเค ครบแล้วนะครับ แล้วก็ขาดอันนี้ครับผม ขาด อ่า ทองคำนะ ทองคำขาว ซื้ออีกแค่สี่ชิ้นก็น่าจะจบครับ โหแล้วดูเขาขายกันเนี่ย ขายกันโคตรเยอะนะครับ เราต้องการแค่สี่ชิ้นอ่ะ เออ ขายอะไรเวอร์วังอลังการแหละเพ่อ่ะ ซื้อมาเจ็ดชิ้นพอ โอเค จบ จบปะเก็บสามพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเดียวเตรียมสร้างได้ครับ lifesteal ผมมีสามจุดห้าบวกกับนี่สิบล้าน น่าจะได้แหละ มา แป้ง โอเค แป้งออกมาครับ มา เตรียมสร้างครับ อ่า อันนี้กดล็อกก่อนนะ โอเค สร้างตรงไหนดีอ่ะ นี่เลยครับผม เราจะอยู่ข้างบนนี้เลยนะ เออ เขาอยู่ตรงนั้น แต่เราจะอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างบนนี่ นั่ง นั่งเลย โอเค มา เราไปทำนี้ดีกว่า เรามาทำอันนี้กันดีกว่าครับผม หนึ่งร้อยอันใช่ปะ ผมขอดูนะว่าผมก็ไม่เคยสร้างสร้อยแล้วเกิน โอเค ผมจะสร้างสร้อยนะวันนี้นะ หนึ่งร้อยอัน หนึ่งร้อยอัน แล้วก็สามร้อยอันนะ โอเค มา หนึ่งร้อยอัน อัพ มาครับติดขายสิบเจ็ดอันนะครับ หนึ่ง โอ้โห เอามาอะไรเนี่ย หนึ่งร้อยอัน ปั๊ม โอเค สาม อะไรหมดครับ ทองแดงหมด โอ้พี่จะบอก พี่รวยเป็นกระตัก เอาใส่ไปสักพันห้าครับ สิบห้าเอ็ม มา สามร้อยอันครับ อันนี้ เอาขาดอะไรอีกอะยังขาดทองแดงเหรอเนี่ย จัดไปให้หมด ขอโทษทีครับที่ขาดที่มันขาดตกบกพร่องในการคำนวณ แต่ก็ไม่มีปัญหา สามร้อยอันครับ สามสิบ เอ็ม เจ็ด เค ไป เสียแป้งไปตั้งเยอะ โอเค พร้อมทำแล้วแหละ จังหวะนี้ อืม นี่นี่นี่ โอ้โห ใส่อะไรของแดง ครับสร้อย ล้านหนึ่งพอดี บ้าตาย อ่ะสร้างมาก่อนแล้วกัน สร้อยนะ โอเคครับ คือทำไมผมผมอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันถึงความรู้เนาะทำไมเราถึงเลือกสร้างสร้อยนะครับคือ ผมเนี่ยตายบ่อยจากธนูนะธนูเขายิงแรงมากดังนั้นคือผมเลยเลือกที่จะสร้างสร้อยถามว่าผมจะสร้างทุบหรือการทุบก็โอเคไหมผมว่ามันโอเคนะแต่เนื่องจากว่าหอกมันก็ไม่ได้แบบหวังทุบขนาดนั้น แต่มันกันทุบมาได้อยู่ผมว่ามันมัน มันใช้ได้ไม่เต็มที่ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมันอะแล้วสร้อยเนี่ยมันแบบ มันมีหลบหลีกคีนะครับเออ แต่อันนี้มันเป็นคีนะสร้อยนี่มันสร้อยโจมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของทองคือ มันจะเป็น มันจะมีหลบหลีกคีด้วยนะครับ เนี่ยเห็นปะ ดังนั้นคือการที่เรามีหลบหลีกคีทำให้เรานั้นตายตายยากขึ้นไปอีกครับ ผมก็เลยเลือกที่จะสร้างสร้อยนะ นี้ก็น่าสร้างครับคือ เราจะสร้างอันไหนก็แล้วแต่เรานะครับแต่ว่าคือมีแนวทางของตัวเองแล้วกันครับ โอเคสร้อยนะเนี่ย สร้างเลยครับติดขายหรือเปล่าครับ ติดขายมันไปเลยนะจะได้จบจบ จะได้ไปขายกับคนรวย ไม่ติดขายอะครับ โอ้มันไม่ติดขาย โอ้มันไม่ติดขายอ่ะ โอ้ ไม่ติดขายครับ สร้างมาไม่มีอะไรแบบแทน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 อะไรอย่างเงี้ยเลยนะ นี่ เราของเราเป็นสามชิ้นแล้วนะ ก็เอา นี่มาตีบวกครับ คุณก็ขายแพงเกิน โอเคมาสี่ล้านน่าจะพอยังพอ อืม ครั้งละหนึ่ง เอ็ม โอเค ไปครับ สอง ติดสาม ติดสี่ ติดแปดไปเลยนะ ไป อ่าลดลงมาครับ ติดแปดเป็นลูก ติดแปดไป ไม่ติด ติด ยังบวกห้าอีก ไป ยังบวกห้าครับ จังหวะนี้ตรงนี้มันไม่ มันไม่ได้แล้ว ตรงตรงนี้ นี่ก็ไม่ได้ ตรงไหนดี เนี่ยแม่งตรงนี้แหละครับ นอนมันตรงนี้เลย บวกสี่มันกระไรกระไร มันคัน <laughs> บวกหกมาไอ้น้อง เฮ้ย หินจะหมดแล้วนะเนี่ย โอ้ได้ steel หมด ถ้าได้ steel หมดเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ทำคอนเทนต์ต่อนะครับ หมดหมด <laughs> เพราะทุก เพราะทุกนะครับ ทองที่เตรียมมาคือแบบบวกหกก็ได้พี่ ผมไม่ว่าอะไรพี่หรอก แต่พี่อย่าให้ผมบวกห้า มันอายคน ไปครับ <laughs> ไม่ติด ไปครับ โอเค แปดหรือเปล่า เจ็ดก็ได้โอ้โหเหี้ยไม่มีดวงเลยจริงๆครับแม่งคือ คือผมอะมันไม่มีดวงเลยจริงๆนะครับ คือ ไม่รู้จะพูดยังไง กับแม่งดี ไม่เคยมีดวงแบบบวกเจ็ดอะไรกับเขาเลย มีแต่บวกหกทั้งนั้นอะ ดู ดู ดูตัวผม บวกหกทั้งตัวเนี่ย ไม่เคยได้ยินได้บวก เจ็ดอะไรเนี่ย ไม่เคยมีครับ ก็ระบุคุณสมบัติไปครับ
Two hours later.
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะจบนะครับ ก็จากขั้น ขั้นแดงมาทองเนี่ย มันเพิ่มขึ้นมาแค่ โอ้ เพิ่มขึ้นมา สองพันสามร้อย ก็โอเคเยอะอยู่ครับ มันก็เป็นสร้อยเนาะ สร้อยมันทำให้มันเก่งนะครับ หลบหลีกคีแล้วก็มีแล้วแหละ เออ หนึ่งแปด ห้าแปด สมัยก่อนเรามันเท่าไหร่ ให้ดูนะ สมัยก่อนนะ เนี่ย พันสามครับ คือตียังไงธนูเขาก็ยิงหน้าไหม้หมดอะ ตายนะครับ นี่มันบวกบวกทองหมดแล้วนะครับ แต่ผมก็อย่า การที่ผมทำให้ขึ้น ขึ้นขั้นแรกเนี่ย เพราะว่าแบบ มันเสียทรัพยากรเนอะเนาะ ผมก็เลยเลือกที่จะทำแบบ ทำทองมาเลยดีกว่า ทำแดงมาหนึ่งขั้น แล้วก็ทำทองเลย ต่อไปก็อาจจะเป็นถุงมือนะครับ ต่อไปเป็นถุงมือเนาะ ก็อีกคงผมว่าอีกนานแหละ แป้งผมมันก็หมดไปเยอะแล้ว เออ แป้งหมดไปเยอะแล้วเนี่ย อืม เหลือหนึ่งอันนะครับ พร้อมกับทรัพยากรที่ผมสะสมมานะครับ พวกปงปงแปนๆนะ โอเค ก็เดี๋ยวขอจะปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่คนที่มาเมนนะครับ บางครั้งบางทีผมอาจจะลืมตอบหรือแบบ ทำ เอ่อ เขาเรียกว่าทำให้แบบไม่ทันใจอะไรเงี้ย มันหาเวลามาตัดยากจริงครับ วัยทำงาน ยากจริงๆ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามรับชมจริงๆครับ นี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ ราตัวนะครับผม ไม่ติดเลยบวกเจ็ดเราอะ ติดแต่บวกหกทั้งตัว โอเค ราตรีสวัสดีครับผม
Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold flow. I'm getting cash overseas by the boatload. You wanna ride my wave? That's a no-go. Shake it, shake it. Senoritas going loco. Shake it, shake it. Make it bounce like a pogo.